สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักแบบ Pick a Card นะคะ ในหัวข้อเราจะได้คบกันไหม เราจะได้ commitment กันหรือเปล่านะคะ ในเร็วๆนี้นะ เหมาะสำหรับคนโสดที่มีคนคุยนะคะ หรือคนที่กำลังคุยกันอยู่ดูใจกันอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะยังไงต่อไปนะคะ เพื่อเช็คล่วงหน้า เรามาดูกันเลยว่า โอเคทั้งหมดนะคะ เรามี4กอง กองที่1สีม่วง กองที่2สีเหลือง กองที่3สีชมพู กองที่4สีเขียวนะคะ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงคนคนนั้นนะคะว่าแล้วก็ถามไพ่เนาะตามหัวข้อเลย แล้วก็เลือกไพ่กองที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุด ไม่ต้องสนใจสีนะคะ ลืมเรื่องสีไปเลย เราโฟกัสแค่ เลขหรือชุดไพ่เซตที่ดึงดูดใจคุณที่สุดนั่นนะคะโอเค เมื่อเลือกได้แล้วเรามาดูเฉลยกอง1กันเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ คลิปก็เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ ดังนั้นมันจะไม่แม่นยำสำหรับทุกคน ดังนั้นก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ เรามาดูเฉลยกองที่1นะคะ จะได้คบกันไหม King of Cup นะคะ Knight of Cup 10 เหรียญค่ะ แล้วก็6เหรียญนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้คอมมิตเมนต์กันในอนาคตนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่เป็นชาวธาตุน้ำเด่นมากนะคะ ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ อาจจะหมายถึงตัวคุณเองหรือตัวเขานะคะ หรืออาจจะเป็นบุคลิกที่เป็นคนใจเย็น เป็นคนใจดี เป็นคนมีน้ำใจนะคะ แต่เป็นคนค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟสักนิดหนึ่งเนาะ คนคนนี้มีความพร้อมนะ เขาเข้ามาเนี่ย เขาพร้อมที่จะ เหมือนเติมเต็มเราอะแล้วก็แบ่งปันกันนะคะ แบ่งปันสุขไม่ใช่ แบ่งปันความทุกข์ แบ่งปันความสุข แชร์กันนะ มีอะไรเราก็มาแบ่งปัน แล้วก็มาแชร์กัน หรือการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ เขาเข้ามาเนี่ย ด้วย มันเป็นเหมือนแบบพรหมลิขิต เชิงพรหมลิขิตนิดหนึ่งนะคะ ด้วย Nine of Cups ตรงนี้นะคะ ด้วยความจริงใจ ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ด้วยความรักจริงๆด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูสิคะว่าเขาคิด เขารู้สึกยังไงกับคุณนะตอนนี้นะคะ ณ ตอนที่คุณ เปิดไพ่ เปิดดูคลิปนี้เนาะ 4ถ้วยนะคะ Chariot 8ไม้เท้านะ ช่วงนี้เขาค่อนข้างที่จะยุ่งอยู่กับงานหรือยุ่งอยู่กับอะไรบางอย่างนั้นเขาไม่ค่อยที่จะแบบ ได้สนใจหรือแบบ ทำให้คุณได้เห็นได้ชัดว่าความเป็นไปได้ในอนาคตมันจะเป็นลักษณะไหน นะคะ ค่อนข้างยุ่ง เขาเข้ามาเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะอยากให้ความสัมพันธ์มันไปเร็วนะคะ จนบางทีบางครั้งอาจจะมีความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นนะคะ มี Devil นะ มี King of Pentacles นะคะ มี8ดาบนะคะ เรื่องของ บุคคลที่3หรือการเข้ามาเพื่อแสวงหาผลประโยชน์อันเนี้ยคือเขาก็กลัวเหมือนกันนะ ว่าการที่เขาให้ไปเต็มที่หรือทุ่มเทต่างๆเนี่ย มันจะเป็น ในลักษณะของ การเข้ามาปอกลอกกันหรือเปล่า หรือมันความสัมพันธ์มันไปค่อนข้างเร็วอะนะคะ เขาก็มีความกลัวอยู่นิดนึง กลัวที่จะมีเรื่องของบุคคลที่3เข้ามาในความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ขอดูเพิ่มว่า ตัวเขานะคะ มีความต้องการยังไงจากตัวคุณ ต้องการอะไรจากตัวคุณ The Star Hangman เขาไม่ต้องการอะไรเลยค่ะ เขาแค่ ขอแค่ว่า ให้มีความไว้ใจซึ่งกันและกัน แค่นั้นพอ อย่าหักล้าง อย่าหักหลังเขา อย่าทำให้เขาหมดความเชื่อใจในตัวคุณ แค่นั้นเองนะคะ เขาไม่ได้คาดหวังอะไรในตัวคุณมากมายเลยนะคะ คนคนนี้ 10ไม้เท้า 9ไม้เท้า 6เหรียญ มีแต่เรื่องราวของการให้การแบ่งปันทั้งนั้น คุณค่อนข้างใจดีกับคนคนนี้นะคะ ถ้าคุณเจอคนนี้ก็ค่อนข้างที่จะ โชคดีนะคะ ต่อไปค่ะ ไพ่ความรักจะบอกอะไร Forgive and Learning นะคะ Reconciliation นะคะ Let go of control issue คุณและเขาน่าจะเป็นคนจากอดีตชาติที่วนกลับมา ให้ได้เจอกันหรือรู้จักกันได้คบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ Forgive and Learning ระหว่างคุณกับเขามันจะมีเรื่องราวมากมายแหละ มันจะมีเรื่องที่ทำให้ไม่โอเค แต่ว่าจะวนกลับมานะคะ พลิกกลับมาคืนดีกันได้หรือคุยกันได้อีก อย่างเงี้ย on and off on and off ไปเรื่อยๆ แต่ก็จะได้ commitment กันในที่สุดนะคะ ซึ่งมันเป็นจุดที่คุณทั้งสองคนอาจจะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน มันเป็นอีกบทเรียนหนึ่งนะคะ เป็นบทเรียนชีวิต บทเรียนของความรักของคู่ของคุณ แต่ละคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ โอเค คลิป ของกองที่1ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปกองที่2สีเหลืองนะคะ Page of Cups Queen of Swords Ace of Swords นะคะ แล้วก็ Hermit คนคนนี้ยังปิดใจอยู่นะ เขากลัวกับการเริ่มต้น เขายังไม่พร้อมด้วยนะคะ ว่าจะดีลลิ่งกับชาวธาตุลมหรือธาตุน้ำนะคะ ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์มีนกรกฎพิจิกนะคะ กุมเมถุนหรือตุลนะ เขามองว่าถ้า commitment เนี่ยมันจะต้องมีปัญหายาวต่อมาแน่ๆเลยอะ่ะ เขารู้สึกว่ามันอาจจะกลืนหรือว่าแบบ ล่วงล้ำพื้นที่ส่วนตัวของเขา หรือคือเขาค่อนข้างที่จะมีความเป็นส่วนตัวสูง ดังนั้นเขารู้สึกว่าถ้าได้ commitment หรือคบกันเนี่ย อาจจะต้องสูญเสียพื้นที่ตรงนั้นไป ซึ่งเขายังไม่มีความพร้อมตรงนี้นะคะ เขายังไม่โอเคตรงนี้ ทีนี้เขาคิดยังไงกับคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะ ช่วงที่คุณเปิดคลิปอะค่ะ เปิดคลิปนี้ดูอะ 8ไม้เท้านะ King of Wands 6 ดาบ Tower เขารู้สึกว่า ความสัมพันธ์ตรงเนี้ย มันไปแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะ แต่บางอย่าง เขารู้สึกว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนไปไปมามาแบบเนี้ย มันโอเคแล้วนะคะ ทำไมถึงเป็น Tower Nine of Swords สี่ไม้เท้า เขาไม่พร้อมอ่ะ เขาไม่พร้อมสำหรับการ commitment นะคะ หรือถ้าเขาอยาก commitment เขาก็จะโจ่งแจ้งออกมาเองเลย แบบที่คุณไม่ทันได้คิดหรอกนะคะ แต่ดูแล้วยังไม่มีความพร้อมที่จะ commitment นะคะ Strength เนี่ย การควบคุม Ace of Cups เกี่ยวกับความรัก เราเป็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบนี้แหละโอเคแล้วนะคะ The Fool คือการอิสระ พื้นที่ส่วนตัวการรักอิสระการควบคุมนะคะ มันต่อต้านมันย้อนแย้งกันอยู่ ดังนั้นเหมือนตัวเขายังไม่พร้อมที่จะถูกการ กำหนดหรือการควบคุมนะคะ กฎเกณฑ์ใดๆก็ตามทางความสัมพันธ์นะคะ อยากจะแบบเรื่อยๆ ชิลๆ สบายๆ มากกว่าเนาะ ส่วนความรู้สึกที่มีต่อคุณมันก็เป็นความรู้สึกดีๆนะคะ ที่แบบ ก็ถามว่าจริงจังไหม มันก็ไม่ได้จริงจัง ก็ถ้าจริงจังก็คงจะคอมมิตเมนต์ไปแล้ว ยังไม่จริงจังขนาดนั้นนะคะ เขามีอย่างอื่นที่เขาจะต้องเหมือนกับโฟกัส หรือว่า ซีเรียสมากกว่าเรื่องของความสัมพันธ์หรือเรื่องของความรักนั่นเองนะคะ ต่อไป ไพ่ความรักจะบอกอะไร Let your friend help you นะคะ Retreat ค่ะ แล้วก็ It's safe for you to love มันโอเคนะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากมีความรักแบบชิลๆ สบายๆ ไปแบบเรื่อยๆอะค่ะ มันก็ได้อยู่ แต่ถ้าคุณซีเรียส มันอาจจะไม่ใช่จุดที่ คุณอาจจะต้องถอยออกมาก้าวหนึ่งละ นะคะ เรื่องนี้อาจจะต้องมีคน มีแบบ คนคอยช่วยนะ อาจจะเป็นเพื่อนหรือว่า เป็น คนที่แบบเป็นแม่สื่อ แม่ชักนะ ช่วยเหลือ เป็นสื่อกลาง เป็นตัว ช่วยที่ทำให้ได้เจอกันมากขึ้น หรือว่าเป็นคนที่แบบช่วยพูดให้เขาแบบว่า เคลิ้มหรือคล้อยตาม ให้แบบมีความศรัทธาในความสัมพันธ์ แบบเนี้ย อะไรทำนองเนี้ยนะคะ อาจจะน่าจะดีขึ้นมาสักหน่อยนึงแหละ นะ โอเค สำหรับกองที่2ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ผู้ที่เลือกไพ่กองที่3นะ เรามาดูกันว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ 10 ไม้เท้า 8 ไม้เท้านะคะ King of Wands แล้วก็ Wheel of Fortune นะคะ สำหรับกองที่3 มีลุ้นสูงเหมือนกันนะ ว่าจะได้ commitment กันในอนาคต แต่คนคนนี้ค่อนข้างที่จะบ้างานนะคะ บ้างานจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับ เรื่องภาระ คือเขามีภาระเยอะ อาจจะมีหนี้หรือมีค่าใช้จ่าย หรือมีอะไรที่เขาต้องดูแลเยอะ อาจจะเป็นทางครอบครัวทางบ้านเขาอะไรต่างๆ อาจจะมองถึงตัวคุณด้วยก็ตามนะคะ ซึ่งเขารู้สึกว่าเขาต้องให้มันเป็นอันดับหนึ่งก่อนอะ แล้วทีนี้ก็มาเรื่องของความสัมพันธ์ คือบอกเลยว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะจริงจังซีเรียสนะคะ เป็นผู้นำสูง แต่อารมณ์ก็ร้อนเหมือนกันนะคะ ก็อาจจะดีลลิ่งกับชาวธาตุไฟนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่หน่อย ทำงานเยอะ ทำงานหนักนะ ถ้าได้คบกันแล้วอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณเท่าไหร่ หรือถ้ามีเวลาก็อาจจะน้อยนิดนึง ซึ่งคุณอาจจะต้องเข้าใจหรือทำความเข้าใจณจุดนี้ ถ้าคุณจะคอมมิตเมนต์กับเขานะคะ ต่อไปค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณณช่วงเวลาที่คุณเปิดคลิป นี้ดูนะคะ เขาคิดว่าคุณเป็นยังไง คุณรู้สึกอย่างไร Hermit นะคะ 7 ถ้วย 10 ถ้วย รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ คือ เป็นคนที่เหมือนเขาคิดเอาไว้ เป็นคนในฝันของเขา 7 ถ้วย เป็นคนที่เขาเคยคิดไว้ว่าแบบอยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชายหรือ คนลักษณะนี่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  แล้วคุณก็เป็นเหมือนแบบอย่างนั้นอะแบบที่เขาคิดเอาไว้นะคะ แล้วเขารู้สึกว่าโอเคมัน happy ที่เราจะได้ commitment หรือคบกันจริงจังในอนาคตนะคะ เนี่ยการเฉลิมฉลองต่างๆนะ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวดีๆเลยนะคะ เนี่ยสีไม้เท้าที่มันร่วงลงมานะ เขา happy ค่ะ แล้วก็เป็นการเติมเต็มความรักที่ดีแค่อยากให้เข้าใจในจุดที่เขาเป็นด้วยนะThe Moon อะไรบางอย่างที่มันอาจจะไม่ถูกใจคุณหรือถูกใจเขาสักเท่าไหร่มันก็ต้องมีการพูดคุยหรือปรับจูนกันนิดนึงนะคะ มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ดังนั้นมันก็มีเรื่องราวที่ไม่ถูกใจบ้างนะ แต่ ก็เรียนรู้กันไปนะคะ เรียนรู้กันไป โอเค โอเค เป็นไพ่ เป็นเซตที่ โอเค อีกเซตหนึ่งเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ไพ่ความรักนะ จะบอกอะไรกับ กองที่3 สีชมพูนะคะ Love yourself first นะคะ Forgive and learning นะคะ แล้วก็ keep an open mind นะคะ เปิดใจค่ะ เปิดใจคนคนนี้นะ เป็นคนที่ใช้ได้เลยนะคะ ใช้ได้หรือเปิดใจถ้าเขาจะยุ่งเรื่องงาน หรือเขาจะบ้างาน หรือเขาจะติดงาน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทำความเข้าใจตรงนี้ แล้วก็เปิดใจ เพราะคนคนนี้ เข้ามาเพื่อเหมือนกับเขาเจอคนในฝันแล้ว เขาเจอคนที่ใช่แล้วอะ เราเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาแล้ว ส่วน love yourself first ก็คือเหมือนเดิมค่ะ ในทุกคลิปที่เราจะพูดกันเสมอว่าถ้าจะรักเขาหรือไม่ว่าเขาจะดีแค่ไหน หรือคุณจะ รักเขาแค่ไหนก็ตาม คุณอย่าลืมที่จะรักตัวเองด้วยนะคะ หมายถึงตัวเขาด้วยเหมือนกัน เขาก็อย่าลืมที่จะรักตัวเองเหมือนกัน บางทีหักโหมเรื่องงานมากไป อะไรอย่างเงี้ย ก็ช่วยดูแล ช่วยกันประคับประคองกันไป มีอะไรที่ ไม่ถูกใจกันก็เนี่ยแหละ forgive and learning นะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขาที่จะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ ลำบากไปด้วยกันนะคะ สุขทุกข์ไปด้วยกันอย่างนี้นะคะ โอเค สำหรับกองที่3ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ กองที่4 กองสุดท้ายนะคะ เรามาดูกันว่าจะได้คบไหม จะได้คบหรือไม่ได้คบนะคะ 9 เหรียญนะคะ 9 เหรียญ 3 ถ้วยค่ะ Lovers แล้วก็ไพ่เดท สำหรับกองนี้อาจจะเศร้านิดนึงนะคะ แต่ถ้ามันทำให้คุณรู้สึกไม่โอเคก็ปิดไปเลยก็ได้เนาะ เพราะว่า เดี๋ยวจะมีแบบดราม่าอะไรอย่างเงี้ย คุณเอาไปเก็บไปคิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับกองนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของความรักที่มีตัวเลือก ความรักที่มีเรา3คน และเขาเองก็ไม่พร้อมที่จะคอมมิตกับใคร เพราะเขารักอยู่กับการที่ ซิงเกิลน่ะ การเป็นโสด โสดไม่จริงอะค่ะ นะคะ ดังนั้นถ้าคือมีเกณฑ์ที่จะจบมากเลยอะ มีเกณฑ์ที่จะจบเนื่องจากบุคคลที่3 หรือเนื่องจากว่าเราอยู่กันต่อไม่ได้ในลักษณะนี้ หรือเราทนไม่ได้กับความสัมพันธ์ที่มี3คนแบบนี้นะคะ ดังนั้นโอกาสที่จะคอมมิตเมนต์เนี่ยไม่มีเป็นลักษณะของการเลิกหรือการยุติความสัมพันธ์มากกว่านะคะ สำหรับกองนี้เนาะ ทีนี้เรามาดู ว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ Judgment ค่ะ Chariot สี่ถ้วย เขาเริ่มเบื่อ เขาเริ่มเบื่อกับความสัมพันธ์ เขาเริ่มรู้สึกว่ามันไปคนละทิศคนละทางกันและ ความต้องการมันไปคนละแบบ ความคิดมันไปคนละแบบคนละทาง เขาคิดแบบนี้คุณคิดแบบนั้น เขารู้สึกแบบนี้คุณรู้สึกแบบนั้นนะคะ เขาก็เริ่มเบื่อเนี่ย เดวิล นะคะ จะตัดก็ตัดไม่ได้ แต่จะเลือกใครสักคนก็เลือกไม่ได้เหมือนกัน ก็เลยต้องไปไปมามาเป็น6ดาบแบบนี้นะคะ ชาวธาตุน้ำเด่นมาก Queen of Pentacles Page of Swords 4เหรียญ เขาไม่ปล่อยใคร จะปล่อยก็ไม่ปล่อย จะเลือกก็ไม่เลือก ไม่เลือกใครสักคนหนึ่งเลือกทุกคน ดังนั้นมันก็เลยไม่มีโอกาสที่จะได้ commitment เลยนะคะสำหรับกองที่4แต่เป็นลักษณะของการยุติมากกว่า คือยุติอาจจะเป็นตัวคุณที่เลือกที่จะหยุด แล้วก็เดินออกมาจากความสัมพันธ์เองนะคะ ส่วนตัวเขา ก็ไม่ปล่อย Ace of Cups แล้วก็ Ace of Wands 5 ดาบ นอกจากว่าเราจะหันหลัง ถ้าเขาหันหลังคือ ช่วงที่เขาสับรางอะค่ะนะคะ ก็จะนิ่งหรือว่าเงียบหายไปบ้าง เดี๋ยวก็จะวนกลับมาอีกนะคะ ปวดหัวสำหรับกองนี้นะ บอกเลยถ้าเจอลักษณะนี้ทำใจตัดใจออกมาได้นะคะ เจอชีวิตใหม่ที่ดีกว่า มัน work กว่านะ ให้ความรักค่ะ Safe for you to love past life relationship นะคะ Wedding หมายถึงเป็น wedding Free yourself ค่ะ ถ้าคุณอยากได้การแต่งงานนะคะ ถ้าคุณอยากมีการ commitment หรือการ up level ความสัมพันธ์เนี่ย คุณจะต้องดึงตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์ตรงนี้ คุณและเขาเนี่ย ถามว่าปลอดภัยที่จะรักไหมนะ คุณรักอยู่กับเจ้ากรรมนายเวร past life relationship เป็นคู่ในอดีตชาติที่เป็นในลักษณะของเจ้ากรรมนายเวรที่ หรือคู่กรรมนะคะ ประมาณนั้นในเชิงนั้นเนาะ คุณตกหลุมรักเขา คุณอยู่ในจุดที่ถอนตัวไม่ขึ้น อาจจะเป็นลักษณะของเจ้ากรรมนายเวรนั่นแหละ คู่กรรมเนาะ ทางที่ดีที่สุดนะคะ ง่ายๆเลย อาจจะไม่ง่ายอย่างที่พูดหรอก แต่เชื่อว่าอาจจะเป็นสิ่งที่คุณอาจจะต้องทำเพื่อตัวคุณเอง ไม่ใช่ใครเลย คือการหันกลับมารักตัวเองแล้วก็ดึงตัวเองออกมา <coughs> จากจุดนี้ที่มีบุคคล3คน กับคนคนหนึ่งที่เขาไม่เลือกใครสักคน เขาเลือกทุกคน และที่สำคัญเขารัก เขาเห็นแก่ตัว เขาเลือกตัวเขาเอง ความสุขของตัวเองโดยไม่สนเลยว่าใครจะเจ็บ ใครจะทุกข์ ใครจะบอบช้ำอะไรยังไง แค่ความสุขของตัวเองเท่านั้น ฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันมีแนวโน้มในลักษณะนี้นะคะ ก็ อยากแต่งงาน นะคะ ใครอยากแต่งงานให้ดึงตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์แบบนี้ ใครอยาก commitment อยากมีคู่ที่ดี ดึงตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะคะ โอเค คลิปก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ